ด้านความคิดเห็นของประชาชนกลุ่มตัวอย่างสวนดุสิตโพลนะคะก็ออกไปสำรวจมาก็เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับการทำงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและก็รัฐบาลที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบผลการปราบทุจริตคอร์รัปชันและก็นโยบายให้ความช่วยเหลือเกษตรกรขณะเดียวกันค่ะก็นำเสนอให้เร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดค่ะโดยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะก็ออกไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศเรื่องการทำงานของคสช.และก็รัฐบาลพบว่าส่วนใหญ่ค่ะประชาชนกลุ่มตัวอย่างร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ชื่นชอบและก็ชื่นชมเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน รองลงมาค่ะ แปดสิบจุดแปดห้า เป็นเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาชาวสวนยางแล้วก็การจ่ายเงินจำนำข้าวอันดับที่สามร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดแปดหนึ่ง ชอบนโยบายช่วยเหลือค่าครองชีพขึ้นเงินเดือนลดราคาน้ำมัน ส่วนเรื่องที่ประชาชนกลุ่มตัวอย่างเป็นห่วงในการทำงานของคสช.และรัฐบาลได้แก่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นและอาจทำงานได้ไม่ต่อเนื่องไม่ได้รับความร่วมมือ สำหรับเรื่องเร่งด่วนที่อยากให้เร่งดำเนินงานอันดับแรกก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ปัญหาค่าครองชีพและควบคุมราคาสินค้าอันดับที่สองก็คือการช่วยเหลือเกษตรกรราคาข้าวราคายางแล้วก็พืชผลทางการเกษตรอื่นๆอันดับที่สามที่อยากให้แก้ไขเร่งด่วนนะคะก็คือแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งการปฏิรูปการศึกษาพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีคุณภาพค่ะ